สวัสดีค่ะ พบกับ Aksorn on Learn วันนี้นะคะ คุณครูนาเดียก็จะมาถึงคาบที่ 5 กันแล้วนะคะ ที่เราจะเรียนกัน วันนี้ขอนำเสนอเรื่อง ตัวการันต์ค่ะ เด็กๆรู้จักตัวการันต์แล้วหรือยังคะ ใครรู้จักแล้วบ้าง ตัวการันต์คืออะไรนะคะ บางคนบอกรู้จัก บางคนบอกรู้จัก บางคนไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูซิว่าตัวการันต์ที่นักเรียนรู้จักกับคุณครูจะสอนเนี่ยเหมือนกันหรือเปล่าค่ะ ใครเคยรู้จัก เครื่องหมายวรรคตอนนี้แล้วบ้างคะ มันคือเครื่องหมายวรรคตอนนะ มันไม่ใช่พยัญชนะ มันไม่ใช่สระ แล้วมันก็ไม่ใช่วรรณยุกต์ด้วยนะคะ เราเรียกหน้าตาแบบนี้มันเป็นเครื่องหมายวรรคตอน เดากันซิว่าใครรู้จักแล้ว มีคนรู้จักแล้ว คนนั้นก็รู้จักแล้ว คนนี้ยังไม่รู้จักนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราลองมาเดากันดูนะคะว่า ตัวนี้ที่คุณครูจะสอนเนี่ยคือตัวอะไร ใครว่า เครื่องหมายวรรคตอนนี้คือตัวการันต์ ยกมือขึ้น ยกเลย มั่นใจยกเลย ใช่แล้วค่ะ ตัวนี้ใช่ตัวการันต์หรือเปล่า จะใช่ไหมนะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ความจริงแล้วเนี่ย ไม่ใช่ตัวการันต์ค่ะ เขามีชื่อเรียกของเขานะคะ เครื่องหมายวรรคตอนหน้าตาแบบนี้ จะเป็นไม้หันอากาศก็ไม่ใช่เนาะ เขียนมีหัวแล้วก็ลากขึ้นไป กระดกกระดกนิดหน่อย เขามีชื่อว่าทันทฆาตค่ะ นักเรียนอ่านให้ถูกต้องนะคะว่า ทัน ทะ ฆาต เครื่องหมายวรรคตอนนี้นะคะ มีชื่อว่าทันทฆาต คำว่าทันทะนะคะ แปลว่าแท่งไม้ ส่วนคำว่าฆาตนะคะ แปลว่าฆ่าให้ตายนั่นเองค่ะ โอ้โห นี่แฮร์รี่พอตเตอร์หรือเปล่าเนี่ย แท่งไม้ ฆ่า ใช่แล้วค่ะ ดูโหดๆนิดนึงนะคะ เขาเป็นไม้ที่ใช้ฆ่าตัวอักษรที่เขาไปกำกับอยู่นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ เครื่องหมายวรรคตอนตัวนี้จึงไม่ใช่ตัวการันต์ แต่มันคือทันทฆาตค่ะ เวลาใช้นะคะนำไปใช้โดยการวางบนตัวอักษรค่ะเรามารู้จักตัวการันต์เพิ่มเติมกันนะคะความหมายของตัวการันต์หรือคำนิยามเรื่องตัวการันต์มีอยู่ว่าตัวการันต์หมายถึงตัวอักษรหรือพยัญชนะที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับอยู่เมื่อตัวอักษรหรือพยัญชนะตัวใดมีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับอยู่พยัญชนะหรือพยัญชนะหรืออักษรตัวนั้นนะคะก็จะไม่ออกเสียงค่ะ มีตัวอย่างให้ดูนะคะอย่างเช่นคำว่าวันเสาร์ค่ะ วอไม่หันอากาศนอวันสอเอาเสารอเรือนะคะมีทัณฑฆาตกำกับอยู่ก็เลยไม่ออกเสียงรอเรือค่ะเวลาอ่านเราก็อ่านง่ายๆว่าวันเสาร์ค่ะ เวลาอ่านคำที่มีตัวการันนะคะจะไม่ต้องอ่านออกเสียงตัวอักษรตัวนั้นเลยค่ะคำว่าซื่อสัตย์ ไม้ทัณฑฆาตกำกับอยู่บนยอยักษ์นะคะ ไม่ออกเสียงยอยักษ์ค่ะ อ่านไปเลยว่าซื่อสัตย์และเรียกว่ายอยักษ์การันนะคะ สวนสัตว์ อ่านไปเลยว่าสวนสัตว์ไม้ทัณฑฆาตที่กำกับวอแหวนอยู่ทำให้ไม่ออกเสียงวอแหวนบอกว่าสวนสัตว์วอแหวนการัน เวลาที่เราอ่านคำนะคะแล้วก็บอกว่าอะไรการันเนี่ยนะคะบ่งบอกให้เรารู้ว่าเราจะเขียนยังไงให้ถูกต้องแล้วก็ยังให้เรารู้ความหมายของคำด้วยค่ะ เช่นคุณครูบอกให้นักเรียนบอกว่า ขอให้นักเรียนจงยึดถือความสัตย์เป็นสำคัญสัตว์ยอยักษ์การันนะไม่ใช่สัตว์วอแหวนการันเด็กๆก็จะแปลความหมายได้ถูกต้องด้วยใช่ไหมคะและสุดท้ายค่ะคำว่าประโยชน์ไม้ทัณฑฆาตกำกับอยู่บนตัวนอนหนูไม่ออกเสียงนอนหนูเรียกว่านอนหนูการันอ่านไปเลยได้ตรงๆไม่ต้องมีเสียงนอนหนูว่า ประโยชน์ค่ะเป็นต้นนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูการฝึก อ่านคำที่มีตัวการันกันในหน้าถัดไปค่ะ คุณครูมีกิจกรรมมาให้นักเรียนดูภาพนะคะขออนุญาตซูมให้เห็นชัดๆเลยจับคู่การันกับภาพให้ถูกต้องแล้วเขียนคำลงในสมุดและฝึกอ่านออกเสียงค่ะนักเรียนหยิบสมุดขึ้นมาเตรียมเลยนะคะสำหรับคนที่มีหนังสือแบบเรียนอยู่แล้วค่ะก็หยิบหนังสือแบบเรียนหลักภาษาและการใช้ภาษาไทยชั้นป.2 ของอักษรขึ้นมาได้เลยแล้วก็ลองเขียนตัวการันนะคะเลือกตัวการันไปใส่ในคำให้ถูกต้องดูค่ะ ตัวการันที่คุณครูมีให้นะคะก็มีตอเต่าการันรอเรือการันทอทหารการันยอยักษ์การันนอหนูการันหอหีบการันแล้วก็คอควายการันค่ะนักเรียนจะเห็นว่านะคะตัวการันเนี่ยมีได้หลากหลายรูปแบบไปหมดเลยค่ะเรามาดูภาพแรกกันเลยดีกว่านะคะ ภาพแรกลูกศรชี้ไปตรงนี้ค่ะเป็นภาพโทรศัพท์ ภาพโทรศัพท์เดาซิว่าอะไรการันต์ค่ะ ใครเคยคุ้นๆคำนี้อยู่แล้วนะคะเล่นโทรศัพท์ก็บ่อยนะคะชอบเอาสมาร์ทโฟนคุณแม่มาใช้โทรศัพท์ของเราเนี่ยนะคะเขียนด้วยตัวอะไรการันต์เดาซิ เก่งมากๆเลยค่ะทอทหารการันต์คุ้นๆกันอยู่แล้วเนาะเส้นมันใหญ่ไปคุณครูขอเปลี่ยนเส้นเล็กๆหน่อยนึงนะคะ ให้ตัวเล็กๆทอทหาร การันต์เด็กๆเห็นไหมไม่รู้นะ น่าจะชัดอยู่นะคะ ถัดมาค่ะเป็นภาพ คนนี้นี่ร้อนมากๆเลยนะคะ ให้แสงสว่างแล้วก็ความอบอุ่นกับโลกของเราค่ะ ดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะดวงอาทิตย์หรือวันอาทิตย์ตัวการันต์ตัวเดียวกัน เดาซิว่าอะไรการันต์ขออนุญาตตัดตัวที่ใช้ไปแล้วออกนะคะนี่ทอทหารเราใช้ไปแล้วเนาะดวงอาทิตย์อะไรการันต์คะ เก่งมากยอยักษ์การันต์ ถัดมาโทรทัศน์ ติดทั้งโทรศัพท์ติดทั้งโทรทัศน์เลยเด็กๆมีใครชอบดูโทรทัศน์ไหมคะชอบดูได้ไม่เป็นไรนะคะจำกัดเวลาดูแล้วชอบดูก็ต้องเขียนให้ถูกด้วย ทัศน์ที่แปลว่าเห็นค่ะโทรทัศน์ ตัวอะไรการันเอ่ย ใช่แล้วค่ะนอหนูการันต์ แล้วก็ รถยนต์ ภาพใหญ่หน่อยนะคะรถยนต์นั่งรถไปโรงเรียนนะคะรถบางคนคุณพ่อไปส่งนะคะ รถยนต์ไหนใช้ตัวอะไรการันคะ เก่งมากค่ะตอเต่าการันค่ะ บางคนบอกจำไม่ได้เลยครับคุณครูไม่เป็นไรนะคะค่อยๆฝึกค่อยๆทำแล้วก็ค่อยๆจำไปค่ะการที่เรานะคะฝึกอ่านบ่อยๆนะคะได้เห็นคำบ่อยๆก็จะจดจำได้ค่ะ ถัดมาอันนี้ค่ะคอมพิวเตอร์บางคนบอกโอ้โหนี่รุ่นเก่าแล้วค่ะคุณครูเครื่องใหญ่โตมากหนูใช้แท็บเล็ตค่ะแต่เราก็ต้องเขียนคำว่าคอมพิวเตอร์ให้ถูกอยู่ดีนะคะ คำว่าคอมพิวเตอร์อะไรการันคะ คำว่าคอมพิวเตอร์เนาะ คำนี้มาจากภาษาต่างประเทศค่ะ รอเรือการันต์เก่งมากค่ะ สำหรับตัวสุดท้ายนะคะภาพสุดท้ายเป็นภาพราชสีห์ค่ะที่มีความหมายว่าสิงโตนั่นเองนะคะมีตัวการันเหลือให้เลือก2ตัวระหว่างหอหีบการันกับคอควายการันค่ะเด็กๆคิดว่าตัวไหนดีคะราชสีห์ ราชสีห์ที่แปลว่าสิงโตนะ ใช่แล้ว ราชสีห์ที่แปลว่าสิงโต หอ หีบการันค่ะ เด็กๆเคยเห็นเดือนสิงหาคมใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะเป็นราศีสิงห์นะคะก็คือสิงโตนั่นเอง มีหอหีบการันไม่ต้องออกเสียงนะคะเราได้คำแล้วนะคะก็นำมาเขียนให้สวยงาม คำที่แรกนะคะที่เราได้มาคือคำว่าโทรศัพท์ โทรศัพท์คำที่สองค่ะคำว่าคอมพิวเตอร์ เวลาเขียนนะคะสะกดคำไปในใจด้วยนะคะจะได้เขียนได้ถูกต้องแล้วก็จดจำได้ด้วยนะคะ คอมพิวเตอร์ ต่อมาคำที่3คำว่าดวงอาทิตย์ดออัวงอดวงออ่างสระอาทออิ ตอ ยอยักษ์กรัน คำที่4ค่ะคำว่าโทรทัศน์สระโอทอ โท รอ ระ ทอไม่หันอากาศ ทอไม่หันอากาศสอสลาทออะสอทัดนอหนูการัน อย่าลืมนะคะแม้คุณครูจะพูดคำว่าการันตอนเขียนเครื่องหมายวรรคตอนนี้ตัวนี้ก็ไม่ใช่การันนะคะเป็นไม้ทัณฑฆาต คำที่5รถยนต์ รอโอทอรถยอโอนอยน ต่อเต่าการัน คำที่6คอมพิวเตอร์คออมคอม พออิวอพิว ตอเออเตอเขียนคอมพิวเตอร์แต่อ่านว่าคอมพิวเตอร์เพราะว่าเป็นคำที่มาจากภาษาต่างประเทศก็คือภาษาอังกฤษนั่นเองและสุดท้ายค่ะ ราชสีห์ รออาชอช้างรออาชอราชสออีสีหอหีบกรันค่ะใครที่เขียนครบนะคะเดาเลือกถูกต้องทั้ง5คำหรือรู้อยู่แล้วว่าถูกต้องทั้ง7คำนี้นะคะปรบมือให้ตัวเองเลยค่ะ เก่งมากนะคะ พร้อมจะไปดู เรื่องต่อไปกันดีกว่าค่ะเป็นเรื่องของตัวการันค่ะคุณครูมีบทร้อยกรองนะคะมาให้เราฝึกอ่านกันอีกแล้วค่ะเหมือนเดิม คำที่มีการันอันนี้ข้างหน้า5คำนะคะข้างหลัง6คำใช้รูปแบบการแต่งของกาบยานี11เหมือนเดิมค่ะเรื่องตัวการันนี้ประพันธ์โดยคุณมานพสอนสิรินะคะเราลองมาอ่านพร้อมๆกันแล้วกันนะคะ คำที่มีการันพวกเรานั้นควรสังเกต อย่าลืมนะคะคำว่าสังเกตไม่มีสระอุนะคะ การันเป็นสาเหตุแต่การันเป็นสาเหตุแต่คำว่าเหตุมีสระอุค่ะ ที่ทำให้เสียงหายไป ลองดูตัวอย่างนี้จะเป็นที่หายสงสัย แพทย์หมอไม่รอใครอาทิตย์จันทร์หรือวันเสาร์ อารมณ์ไม่สมปองความทุกข์หมองในวัยเยาว์ พยากรณ์ ดูเหตุการณ์เข้าขออนุญาตครูลบก่อนนะคะพยากรณ์ดูเหตุการณ์เข้า ไม่ระรานเผ่าพันธุ์ใคร นิพนธ์และประพันธ์เข้าเขตขันที่แห่งใหม่ ทั้งหมดออกเสียงได้ขาดตรงที่มีการันค่ะ คำที่มีการันนะคะก็ปรากฏอยู่หลายคำด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นคำว่าการันเองซึ่งมีต่อเต่าการัน คำว่าแพทย์ ตัวอะไรการันคะขอเสียงเด็กๆหน่อย ยอยักษ์การันเก่งมากคำว่าอาทิตย์อะไรการันคะ ยอยักษ์การันเก่งมากนะคะ คำว่าจันทร์ก็มีตัวการันนะอะไรการันคะต้องไม่ออกเสียงนะ หลายคนเริ่มตื่นเต้นงงแล้วค่ะเพราะว่า มีตัวที่ไม่ออกเสียงมากถึง2ตัวจากเดิมนะคะที่เคยมีแค่ตัวเดียวเด็กๆอ่านออกเสียงแค่นี้เนาะคำว่าจันทร์ใช่ไหมคะ ตัวอื่นๆนะคะที่ไม่ออกเสียงเราก็เรียกว่าตัวการันหมดเลยค่ะ อุ้ยแสดงว่าเจ้าไม้ทัณฑฆาตเนี่ย เก่งน่าดูเลยนะคะไม่ได้ฆ่าได้แค่ตัวอักษรตัวเดียวนะคะมา2ตัวก็กำกับแล้วก็ฆ่าเสียงได้ทั้ง2ตัวเลยคำว่าจันทอรอการันทอรอจึงไม่ออกเสียงค่ะออกเสียงแค่จันเฉยๆนะคะต่อมาวันเสาร์ ไม่ออกเสียงรอเรือรอเรือเป็นตัวการันค่ะ อารมณ์ไม่ออกเสียงนอนเนนนอนเนนเป็นตัวการันค่ะ คำว่าทุกข์ไม่ออกเสียงขอไข่อ่านแค่ทออุกอทุกข์ขอไข่เป็นตัวการันค่ะ คำว่าวัยเยาวออะยอวัยยอเอาเยาไม่อ่านออกเสียงวอแหวนวอแหวนก็เป็นตัวการันค่ะ ต่อไปนะคะคำนี้ยากนิดนึงคำว่าพยากรณ์นะคะพยากรณ์ก็คือการทำนายบอกเหตุล่วงหน้านั่นเองค่ะพยากรณ์อากาศก็คือบอกอากาศของวันถัดไปวันพรุ่งนี้นะคะพยากรณ์ดวงชะตาก็คือตอนที่เราดูดวงนั่นเองนะคะดูชีวิตของตัวเองในอนาคตข้างหน้า พยากรณ์พยากรณ์ไม่ออกเสียงนอนเนนก็เลยเรียกว่านอนเนนการันนะคะ เหตุการณ์มีไม้ทัณฑฆาตกำกับอยู่ตรงนอนเนนไม่ออกเสียงนอนเนนก็คือนอนเนนการัน คำนี้ค่ะ อ่านพร้อมๆกันสิคะอ่านว่า ใครอ่านเผ่าพันธุ์ ใครอ่านเผ่าพันธุ มันอะไรกันแน่นะ ทัณฑฆาตนะคะกำกับตัวทอธงแล้วก็กำกับสระอุที่อยู่ข้างล่างด้วยค่ะ ทัณฑฆาตกำกับตัวไหนนะคะตัวนั้นไม่ออกเสียงเราเลยไม่ออกเสียงทั้งทอธงแล้วก็ไม่ออกเสียงทั้งสระอุด้วยค่ะโดนค่าเสียงไปหมดเลยนะคะเผ่าพันธุ์โอ้โห ทุกคนเริ่มคิดแล้วใช่ไหมคะว่าทัณฑฆาตเนี่ยไม่ได้ฆ่าแค่ตัวอักษรอย่างเดียวนะ สระที่อยู่กับตัวอักษรตัวนั้นที่ทัณฑฆาตกำกับอยู่ก็ฆ่าเสียงไปด้วยนะ เก่งจริงๆเลยนะคะตัวอักษร1ตัวก็ฆ่าได้ตัวอักษร2ตัวก็ฆ่าได้ตัวอักษรมาคู่กับสระก็ฆ่าได้อีก ถัดมาคำว่านิพนธ์ค่ะ นิพนธ์ทอทงถูกทัณฑฆาตฆ่าเสียงไปค่ะก็เลยเรียกว่าทอทงการันนะคะ ประพันธ์ก็เหมือนกันอ่านออกเสียงประพันธ์ทอทงถูกฆ่าเสียงไปก็อ่านว่าทอทงการันนะคะ เขตขันเขตขันทอทงไม่ออกเสียงค่ะก็ทอทงการันเช่นเดิมนะคะทั้งหมดขาดออกเสียงได้หมดเลยขาดที่ไม่ออกเสียงตรงที่มี ไม้ทัณฑฆาตกำกับอยู่เราเรียกว่าตัวการันค่ะมาทบทวนกันหน่อยนะคะหลังจากที่เรียนและฝึกฝนกันเสร็จไปแล้วนะคะตัวการันก็คือ ตัวอักษรหรือสระที่ไม่ออกเสียงเพราะมีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับไว้ค่ะไม่ว่าเครื่องหมายทัณฑฆาตนะคะจะกำกับไว้ที่ตัวอักษรหรือรวมถึงสระด้วยตัวไหนทั้งตัวอักษรและสระก็ไม่ออกเสียงเลยค่ะจะเป็นตัวอักษร1ตัวก็ได้2ตัวก็ได้หรือมากกว่า2ตัวก็ได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะหวังว่าเด็กๆคงจะกลับไปนะคะแล้วก็อ่านออกเสียงคำที่มีตัวการันให้ถูกต้องแล้วก็สามารถแยกได้ว่าคำนั้นเนี่ยมีตัวไหนบ้างที่เรียกว่าตัวการันตัวไหนที่ไม่ออกเสียงนะคะแล้วก็รู้ด้วยว่าเครื่องหมายที่เขียนอยู่บนตัวการันนั้นน่ะไม่ได้เรียกว่าตัวการันนะคะเครื่องหมายนั้นเป็นเครื่องหมายวรรคตอนที่มีชื่อว่าเครื่องหมายทัณฑฆาตค่ะขอให้นักเรียนกลับไปทบทวนนะคะจากหนังสือเรียนภาษาไทยหลักภาษาและการใช้ภาษา ชั้นป.2 นะคะของอักษรค่ะวันนี้นะคะคุณครูนาเดียก็ขอลาเด็กๆไปก่อนเช่นเดิมเตรียมตัวพบกันใหม่คาบหน้าสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education